สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน การใส่ Effect นะครับ Sound Effect เวลาเรา สอนนะครับ หรือว่าการนำเสนอผลงานหรือว่าใครเอาไว้ cast เกมก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามา ไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ นี้ผมจะดาวน์โหลดในอตอนนี้เราเราอยู่ที่เว็บไซต์ของ Soundplant นะครับ ซึ่งมีทั้งเวอร์ชัน Mac นะครับ ใครที่สำหรับใครใช้ Mac นะครับ Apple ในตัวนี้ผมใช้ Windows นะครับ ผมจะโหลดเวอร์ชัน สี่สิบเจ็ด นะครับ จุดหนึ่ง กดดาวน์โหลดเลยครับ อ่าตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ เปิดไปที่ดาวน์โหลด เดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ มันจะได้อ่า Soundplant Soundplant ตัวนี้มา Soundplant สี่สิบเจ็ด Win นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเลยครับ ติดตั้งกันเลย yes next อันนี้กดยอมรับนะครับ ให้กดยอมรับ ถ้าเกิดเราไม่กดยอมรับเราก็ถัดไปไม่ได้นะครับ next นี่ก็ปกติเลยครับ next ไปเลย next เลยครับ อันนี้หน้านี้สำหรับใครที่อยากให้โปรแกรมเนี่ยครับ Soundplant เนี่ย มาอยู่หน้าจอเลย เราจะไม่ต้องไปหา เราก็กด create a desktop shortcut เลยครับ ถ้าเกิดใครไม่คลิกก็ได้นะครับ ก็ไป start โปรแกรมหาได้ แต่ทีนี้ผมคลิก create ด้วย กด next เลย install หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เขาจะ ติ๊กเครื่องหมายถูกว่า เราจะถามว่าเปิดโปรแกรม Soundplant เลยไหม ผมบอกอ่าโอเค เปิดเลย กด finish ครับ พอ เราโหลดมาเสร็จแล้วอ่าพอเปิดโปรแกรมได้แล้วนะครับ ก็รูปลักษณ์ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นรูปคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มีกดอ่า ทีนี้นะครับ วิธีการของโปรแกรมนี้ก็คือไม่มีอะไรมาก ทีนี้เราไปหาเสียงนะครับ เสียงเสียงซาวซึ่งผม เตรียมไว้แล้วนะครับนี่เป็นเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดู โอ อ่านะครับ อันนี้คือเสียง Sound Effect ที่เราจะเอามาใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่ไว้ใต้ลิงก์นะครับ เผื่อเผื่อใครสนใจจะมาเอาไปนะครับ ครับอ่ะ แค่นี้พอนะครับ วิธีการนะครับก็คือไปที่ตัวเลขนะครับ หรือว่าตัวหนังสือตัวไหนก็ได้ครับ ที่เราอยาก อยากจะใส่เสียงมันนะครับ กดที่เลขหนึ่งปุ๊บ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ Open นะครับ Open Sound อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับสีสีเนี่ย กดที่เลขก่อนนะครับ อยากได้ปุ่มไหนอยากได้เสียงอะไรก็กด ผมผมเอาเลขหนึ่งก่อนแล้วกัน แล้วก็กด Open ครับ นี้ผมก็ไปหาไฟล์เสียงของผม ในที่นี้ผมเก็บไว้ที่ My Music นะครับ ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกัน อ่ะทีนี้ลองกด ลองกดนะครับ ที่บนแป้นคีย์บอร์ดของเรานะครับกดกดเลขหนึ่ง อ่า เสียงมาแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปผมจะอ่าเลขสองบ้าง มาดูนะครับ เลขสอง ผมก็จะใส่เสียงใหม่นะครับ เอาเป็นตะลึงตึงโป๊ะ อ่า เป็นอันนี้แล้วกันครับ อ่า พอใส่แล้วนะครับ ลองกดเลยครับ เลขสอง อ่า มาแล้วครับ เลขสอง เลขสามเลยครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ อ่าเป็น แทมแทมอ่าแทมแทมอ่า อ่า เลขสามเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ เลขสี่ครับ ใส่เสียงเหมือนกันครับ โอโน ลองกดดูนะครับ เลขสี่
Oh no!
เห็นไหมครับ มีเสียงที่เราอยากเราเราอยากใส่กี่เสียงใส่ไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมเอาอีก เอาว้าวแล้วกัน
Wow.
อ่า ว้าว เอาเป็น นี่กว่าสะเก็ดข่าวครับ ใส่ดู
Wow.
อ่า ผมยกตัวอย่างแค่นี้แล้วกันครับ คือเราสามารถใส่ได้บนแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยครับ ตามที่เขาเขามีไว้ให้เนี่ยครับ ทีนี้ผมจะบอกรายละเอียดต่อไป อ่า ด้านขวามือนะครับ จะมีเขาเรียกว่า Volume Master อยู่ ตรงเนี้ยก็คือเอาไว้ตั้งความดังในในในเสียง Effect เรา กรณีที่แบบอ่าเรา cast เกมไปด้วย หรือว่าสอนไปด้วยครับ มันมีเสียงที่เราสอนอยู่แล้ว ถ้าเกิดเสียงมันเบาเกินไปเราก็ควรเร่งขึ้นมา หรือว่าถ้าเสียงมันดังเกินไปรบกวนในการ เล่นหรือการสอนนะครับ ก็สามารถเบา volume ลงขึ้นลงได้ ตามที่ เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเนี้ยถ้าเกิดสมมุติเราย่อโปรแกรมลงนะครับ แล้วเรากดมันจะไม่มีเสียงนะ แต่ทีนี้เราต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ต้องตั้งค่า ให้เรามาดูตรงนี้ครับ ในส่วนของ background key input นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้มันปิดอยู่ ไอ้ตรงนี้มันคืออะไร ถ้าเกิดสมมุติเราย่อโปรแกรมไว้เนี่ย ถ้าสมมุติเราย่อโปรแกรมไว้ เราสามารถกดเสียงนี้ได้ สมมุติเราสอนใช้ PowerPoint อยู่ แล้วย่อลงมานะครับ มันก็จะมีเรากดตัวเลขปุ๊บ ก็จะมีเสียงตามที่เราต้องการเลยที่เราตั้งไว้ ผมจะเปิดนะ เดี๋ยวผมจะกด on ก่อน พอกด on แล้วสังเกตว่ามันจะมีเป็นแบบเหมือนสวิตช์ไฟอะครับ สวิตช์ไฟกดเปิดนะ จะเป็น on เปิดแล้ว ทีนี้ผมลงย่อย่อลงนะครับ แล้วไปกดเลขตามที่เราตั้งไว้เห็นไหมครับ
Oh no!
อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้เราไปกดเลขตามที่เราไว้นั่นไว้ ก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปเสียงที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติ เราปิดโปรแกรมไปเนี่ยครับ มันก็จะหายเลยทันที แต่ทีนี้เราควรเซฟ วิธีการเซฟง่ายๆครับ เหมือนเราเซฟงานใน Word หรือว่า PowerPoint อะไรเงี้ยครับ กดเซฟเลยครับ แล้วทีนี้สมมุติเซฟไว้หน้าจอผมเขียนไว้ว่า sound sound เอาเอา เอฟ เอ็กซ์ ดีกว่า เอฟ เอ็กซ์ X เอฟ เอ็กซ์ คุณหนุ่มแล้วกัน แบบนี้นะครับ แล้วกดเซฟเลยครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บ ไฟล์จะมาอยู่หน้าจอเราแล้วตอนนี้นะครับ นี่ ถ้าสมมุติเราปิดโปรแกรมไปนะครับ สมมติผมจะปิดไว้ดูนะครับปึ๊บ ถ้าเกิดเราเปิดโปรแกรมมาใหม่ สังเกตนะครับว่าไฟล์เสียงที่เราตั้งไว้ไม่มีแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้เราสามารถเปิดนะครับ เราสามารถเปิดจาก shortcut หน้าจอนะครับ เนี่ยที่เราเซฟไว้ก็ได้นะครับ พอเปิดมาปุ๊บ เสียงที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ที่สามารถมาเสียงตั้งค่าไว้นะครับ มาแล้วอ่า
Oh no!
จบแล้วครับ อันนี้สำหรับการใช้งาน Soundplant นะครับ อ่า เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เอาไว้ให้คุณครูหรือว่า ที่ใครสนใจจะ cast เกมนะครับ เอาไปเป็น Effect ในการไลฟ์สดนะครับ ได้เหมือนกันครับ เอ่อ ก็ผมก็ขอจบนะครับ การใช้งาน Soundplant นะครับ แค่นี้ครับผม